สินค้าเพิ่งมาส่ง คือมันใช้ดีนะตัวเนี้ย เราใช้อยู่ เราใช้ตัวนี้อยู่ เนี่ย แล้วก็ใช้ตัวนี้ด้วย อันนี้เป็นของญี่ปุ่น เป็น ต้องเรียกว่า ผลิตในจีนน่ะ แต่ว่ามันเป็น ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ญี่ปุ่น อันนี้เป็นตัวอักษรญี่ปุ่น ตัวนี้ลดริ้วรอย คือตัวนี้ใช้ลดริ้วรอยดีมากเลยนะ ส่วนตัวเนี้ยเราจริงๆตัวเนี้ยเอ๋ใช้มา2กระปุกแล้วนะ อันเนี้ยกระปุกที่2จริงๆเอ๋ ให้พูดตรงๆอ่ะ จริงๆเอ๋ซื้อครีมพวกเนี้ยมา แล้วแบบ พูดตรงๆเราใช้ไม่ทันอ่ะ คือครีมพวกครีมทาหน้า เซรั่ม เจล ครีมทาหน้าเนี่ย คือเราซื้อมาตุนเยอะจนเราใช้ไม่ทันแล้วล่ะ แต่ที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยก็เพราะว่า สาเหตุที่ตัดสินใจซื้อก็เพราะว่า มันเป็นช่วงที่ว่ามันจะโละสินค้าไง มันเป็นช่วงลดราคา มันจะต้องรีบโละสินค้า ถ้าเป็นช่วงที่มันรีบโละสินค้าเนี่ย มันจะลดราคาเยอะ ก็เลยซื้อไว้ ก็ค่อยๆใช้ บางทีก็เอามาทา ก็เอามาทาคอ เอามาทาเท้า เอามาทาเท้า เอามาทาคออะไรพวกเนี้ย จริงๆเอ๋อยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับ ทุนจีนตีไข่แตก แล้วมันไม่ได้ตีไข่แตกธรรมดานะ กระแสของสินค้าจีนอ่ะ มันทำให้กระแสสินค้าประเทศไทยเนี่ย ต้องใช้คำว่ากระแสสินค้า ประเทศจีนน่ะทำให้กระแสการขายสินค้าของประเทศไทยเนี่ย สะเทือนเพราะว่ากลไกตลาดเนี่ย มันอยู่ที่ผู้บริโภค เมื่อผู้บริโภคอ่ะหันไปอีกทิศทางหนึ่งอ่ะกระแสของการตลาดอ่ะ ปรับตัวไม่ทัน เพราะว่าคนจีนชอบขายสินค้าตัดราคาชาวบ้าน ถ้าถามเราในฐานะผู้บริโภคอ่ะเราคิดว่าดี แต่ถ้าถามเราในฐานะแม่ค้าเนี่ยเราว่าเฮงซวย นี่คือความคิดของเรา คือเอ๋ซื้อครีมพวกนี้มาใช้อ่ะหลายยี่ห้อแล้วล่ะมันคือเมื่อก่อนอ่ะเอ๋ใช้ครีมราคาแพงนะ เมื่อก่อนน่ะเอ๋อ่ะใช้ครีมราคาแพงแต่ความที่ว่าครีมจากจีนครีมจากไต้หวัน ครีมจาก เกาหลีอ่ะราคามันถูกลงมากอ่ะมันก็เลยทำให้เราอ่ะ มีโอกาสได้ลองสินค้าเมื่อเราได้ลองในหลายๆตัวเนี่ยมันทำให้เราบอกได้เลยว่าคือสินค้า Made in Thailand บางตัวคุณภาพดีกว่า ของญี่ปุ่นนะสินค้า Made in Thailand บางตัวเนี่ยคุณภาพอ่ะยังจะดีกว่าของจีนเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดแค่นี้แหละค่ะ